ธรรมชาติให้ของขวัญสุดอัศจรรย์กับมนุษย์ เป็นสภาพภูมิประเทศที่แตกต่างกันในพื้นที่ต่างๆ อาจเป็นได้ทั้งหน้าผาสูงชันรูปทรงแปลกตา ภูเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ หรือท้องทะเลสวยใสอันเงียบสงบ มนุษย์เรามักจะดั้นด้นค้นหาเดินทางเข้าไป เพื่อให้ได้สัมผัสความงดงามอย่างใกล้ชิด จนมักจะลืมคิดไปว่าบางครั้งสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติเหล่านี้ อาจเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดจนกลายเป็นอุบัติเหตุ หรือแม้แต่ฆ่าชีวิตของผู้ที่ไปเยือนได้ Abdulthaitube ขอพาไปติดตามอีกแง่มุมของความงามที่อาจแฝงความมรณะไว้ด้วยกัน จากเว็บไซต์ด้านการท่องเที่ยว Far and Wide กับการรวบรวมสถิติการเกิดอุบัติเหตุและการเสียชีวิต มาจัดทำเป็น สิบ อันดับแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติระดับโลก สวยแต่อันตรายอาจถึงตายได้ สนับสนุนโดยสถาบันมารุโชติ โรงเรียนสอนการอาชีพเฉพาะทาง อาชีพเรือสำราญและการโรงแรม เพียงคุณมุ่งมั่น เราพร้อมผลักดัน สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด อันดับที่ สิบ หน้าผา Moher ไอร์แลนด์ หน้าผานี้ตั้งอยู่ที่เมืองแคลร์ทางฝั่งตะวันตกของไอร์แลนด์ ริมฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ ในอดีตเคยเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญสำหรับสังเกตการณ์ผู้รุกรานทางเรือนับเป็นหน้าผาที่ทั้งแข็งแกร่งและสวยงามในเวลาเดียวกัน หินผาที่ทอดตัวเป็นแนวยาวท้าลมหนาว ต้านทานการปะทะของคลื่นลมจากทะเล ระลอกแล้วระลอกเล่าอย่างไม่สะทกสะท้าน แต่น่าเสียดายที่มักจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่นี่อยู่บ่อยครั้ง และมีผู้เคราะห์ร้ายจนถึงขั้นเสียชีวิตเฉลี่ยเกือบสิบคนต่อปี เพราะความพยายามของนักท่องเที่ยวที่ต้องการจะถ่ายภาพในมุมต่างๆ จึงอดไม่ได้ที่จะปีนป่ายไปตามก้อนหินใหญ่น้อย และพลาดท่าลื่นหกล้มอยู่เสมอจนต้องมีป้ายแจ้งเตือนเรื่องความปลอดภัยปรากฏอยู่ทั่วไป ขอเพียงนักท่องเที่ยวยึดถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ก็จะสามารถปลอดภัยจากอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดได้ อันดับที่ เก้า แกรนด์แคนยอน สหรัฐอเมริกา หุบเขาและแนวหน้าผาใหญ่ยักษ์ตามธรรมชาติที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของโลก อยู่ในอุทยานแห่งชาติเยลโลว์สโตน รัฐแอริโซนา มีผู้ที่รักการผจญภัยเข้ามาทำกิจกรรมต่างๆมากมายทั้งการไต่เขา ปีนหน้าผา พายเรือคายัก ซึ่งมีผู้ที่ประมาทประเมินค่าความอันตรายของที่นี่น้อยเกินไป ทำให้ต้องเอาชีวิตมาเสี่ยงโดยไม่รู้ตัว โดยเฉพาะกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ชอบเซลฟี่ ทำท่าหวาดเสียวเสี่ยงภัยบริเวณหน้าผา แม้แต่การมาตั้งแคมป์ก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว อากาศในตอนกลางวันและกลางคืนต่างกันอย่างมาก และอาจต้องเผชิญกับเหตุไม่คาดคิดอย่างหินถล่มอีกด้วย อันดับที่ แปด ยอดเขา Matterhorn สวิตเซอร์แลนด์ หลายคนอาจจะคุ้นตากับยอดเขาทรงพีระมิดแห่งนี้มาบ้างไม่มากก็น้อย ด้วยเพราะปรากฏอยู่ในสินค้าแบรนด์ดังของสวิตมาแล้วมากมาย ในขณะที่ระดับความสูงก็ไม่แพ้ใครในยุโรป เพราะเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาแอลป์ นับเป็นหนึ่งในยอดเขาที่สูงที่สุดของทวีป ส่วนปลายสุดของพีระมิดนั้นมีความสูง สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เมตร เหนือระดับน้ำทะเล นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นิยมเดินทางมาที่เมืองเซอร์แมท แล้วใช้บริการรถกระเช้าเคเบิลคาร์ไต่เขาเพื่อขึ้นไปชมความงามด้านบนอย่างรวดเร็ว แต่สำหรับผู้ที่รักการผจญภัย Matterhorn ก็เป็นอีกหนึ่งยอดเขา นักปีนเขานั้นใฝ่ฝันจะพิชิตให้ได้สักครั้งในชีวิต และนั่นก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้พวกเขาต้องมาจบชีวิตลงที่นี่ ด้วยเพราะอากาศที่หนาวเย็นมีหิมะปกคลุมตลอดเวลา จึงมีโอกาสที่จะเจอกับพายุในยามที่อากาศแปรปรวนจนเป็นเหตุให้หิมะถล่มลงมาสร้างความเสียหายและเป็นอันตรายสำหรับนักปีนเขาได้ อันดับที่ เจ็ด ภูเขาโตะแอฟริกาใต้ ภูเขาโตะตั้งอยู่ที่เมืองเคปทาวน์ หนึ่งในสามเมืองหลวงของประเทศแอฟริกาใต้ บริเวณปลายสุดของแหลมกู๊ดโฮป เป็นภูเขายอดตัดที่มีที่ราบขนาดใหญ่อยู่ด้านบน ลักษณะคล้ายกับโต๊ะ จึงเรียกกันว่า Table Mountain หรือภูเขาโต๊ะนั่นเองโดยนอกจากจะเป็นจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นได้ทั่วทั้งเมืองเคปทาวน์แล้ว เราสามารถเดินทางไปยังยอดเขาด้วยรถกระเช้าขนาดใหญ่ หรืออาจเลือกเดินไต่เขาพร้อมชื่นชมธรรมชาติอันสวยงาม ภายในเขตอุทยานแห่งชาติ ทั้งจากพืชพันธุ์ธรรมชาติและสัตว์ท้องถิ่น โดยนักท่องเที่ยวแนวผจญภัยนี้ควรต้องเป็นนักเดินป่าที่มีประสบการณ์มาก่อน เพราะธรรมชาติอันแสนบริสุทธิ์ของทวีปแอฟริกาก็สามารถทำอันตรายนักท่องเที่ยวจนถึงขั้นเสียชีวิตได้เช่นกัน อันดับที่ หก อุทยานแห่งชาติโยเซมิตี สหรัฐอเมริกา อุทยานขนาดใหญ่กว่า สามพัน ตารางกิโลเมตรนี้ตั้งอยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนีย นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่นี่ส่วนใหญ่มักจะมาเที่ยวชมเทือกเขาหิน หน้าผาสูงชัน และแนวต้นสนตามธรรมชาติ ตลอดจนน้ำตกขนาดใหญ่สุดอลังการในเขตอุทยาน ที่งดงามอลังการหลายแห่ง มีจุดแวะพักท่องเที่ยวหลายจุดรถสามารถเข้าถึงได้ ว่ากันว่าที่นี่เหมาะสำหรับนักปีนเขามือสมัครเล่นที่นอกจากจะได้เดินชมความงามอย่างใกล้ชิดแล้ว ยังอาจมีโอกาสพบกับสัตว์ป่าตามธรรมชาติ ที่มีตั้งแต่กวางไปจนถึงหมีที่บางครั้งอาจจะดุร้ายอยู่บ้าง แต่ความน่ากลัวของสัตว์ป่าไม่ได้เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำอันตรายกับนักท่องเที่ยวนะครับ แต่เป็นเพราะนักปีนเขามากประสบการณ์ มักเลือกที่จะเข้าไปปีนหน้าผาในจุดที่เสี่ยงภัย อย่างภูเขาหินเอลคาปิแทนและฮาฟโดมร็อกอันโด่งดังซึ่งมักจะทำให้เกิดอุบัติเหตุจนเสียชีวิตมาแล้ว อันดับที่ห้า เขาคิลิมันจาโร แทนซาเนีย ภูเขาที่สูงที่สุดในทวีปแอฟริกากับความสูงราว ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เมตรเหนือระดับน้ำทะเล ทัศนียภาพที่งดงามของภูเขาไฟตั้งอยู่โดดเด่นกลางทุ่งหญ้าสวรรณาดึงดูดให้นักปีนเขาสูงพากันเดินทางมาที่นี่เพื่อเดินเท้าขึ้นไปสู่ยอดเขาอันหนาวเหน็บที่มีหิมะปกคลุมโดยจะต้องกินเวลานานหลายวันเผชิญกับสภาพภูมิอากาศและภูมิประเทศที่แตกต่างหลากหลายต้องอาศัยทั้งความอดทนตลอดจนการเตรียมพร้อมร่างกายมาเป็นอย่างดีเพราะมีโอกาสที่จะเกิดอาการแพ้ความสูงจากการขาดออกซิเจนจนถึงขั้นเสียชีวิตได้นอกจากนั้นยังมีโอกาสที่จะเผชิญกับอุบัติเหตุจากการลื่นหกล้มด้วยเช่นกัน อันดับที่สี่ ยอดเขาเอเวอเรสต์ เนปาลและจีน ยอดเขาของเทือกเขาหิมาลัยที่ครองตำแหน่งสูงที่สุดในโลกที่กว่า แปดพันแปดร้อยสี่สิบแปด เมตรเหนือระดับน้ำทะเล ตั้งอยู่คาบเกี่ยวระหว่างสองประเทศคือจีนและเนปาล นับเป็นความสุดยอดแห่งความใฝ่ฝันของนักปีนเขาทั่วโลก จึงทำให้นักปีนเขาจำนวนมากจากทั่วทุกมุมโลกเดินทางมาสานฝันที่นี่ ซึ่งไม่ใช่ว่าทุกคนจะเดินทางขึ้นไปถึงยอดเขาสำเร็จสมดังใจหวัง ด้วยเส้นทางและสภาพอากาศอันหฤโหด ทั้งหนาวเหน็บและพายุจากความแปรปรวนของอากาศ ทำให้หลายร้อยคนต้องเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่นี่ แถมในบางจุดของเส้นทางปีนเขาเป็นจุดที่แคบและสูงชัน จึงเกิดการกระจุกตัวของนักปีนเขาจำนวนมาก ยิ่งเพิ่มอุปสรรคและความยากลำบากให้มากขึ้นกว่าเดิม แม้ว่าทางการของเนปาลจะพยายามหาวิธีการจัดการ และใช้ผู้นำทางท้องถิ่นที่เชี่ยวชาญคอยช่วยเหลือนักปีนเขาแล้วก็ตาม อันดับที่สาม ภูเขาไฟฟูจิ ญี่ปุ่น ภูเขาที่มีชื่อเสียงและสูงที่สุดในประเทศญี่ปุ่น เป็นภูเขาอันศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างแรงบันดาลใจในด้านต่างๆให้กับชาวญี่ปุ่นมาช้านาน และยังเป็นหนึ่งในไฮไลท์สำคัญที่นักท่องเที่ยวจำนวนมากต้องห้ามพลาด คือการไปเยือนสถานที่ท่องเที่ยวหรือจุดชมวิวต่างๆ ที่จะสามารถถ่ายรูปกับภูเขาแห่งนี้ได้ในระยะไกล ซึ่งเป็นเสมือนสัญลักษณ์ว่าได้เดินทางมาญี่ปุ่นแล้วสำหรับช่วงเวลาที่เหมาะในการปีนภูเขาไฟฟูจินี้คือในฤดูร้อนราวเดือนกรกฎาคมและสิงหาคม ซึ่งจะมีจุดแวะพักให้เที่ยวชมได้ตามทาง ซึ่งในแต่ละปีนั้นมีผู้เข้าร่วมหลายแสนคน อย่างไรก็ตามมีรายงานว่ามีคนจำนวนมากท้าทายความตายด้วยการไปปีนภูเขาไฟฟูจิในฤดูหนาว ซึ่งก็ทำให้มีผู้ได้รับอุบัติเหตุและเสียชีวิตจากความกล้าบ้าบิ่นนี้ด้วยเช่นกันครับ อันดับที่สอง ภูเขาเบนเนวิส สกอตแลนด์ ภูเขานี้ตั้งอยู่ที่เมือง Fort William ภูเขาที่อาจจะไม่ได้เป็นที่รู้จักหรือเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวมากนัก แต่ก็เป็นภูเขาที่สูงที่สุดในสหราชอาณาจักร เดินทางเข้าถึงลำบาก ค่อนข้างสมบุกสมบัน ไม่ได้มีสิ่งอำนวยความสะดวกเหมือนสถานที่ท่องเที่ยวอื่นทั่วไป แถมอากาศก็ยังแปรปรวน ลมแรง ใช้เวลาปีนเขาและเดินเท้าราว สามถึงสี่ วันจึงจะถึงยอดเขา ที่นี่นั้นเหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวหรือนักปีนเขาที่รักการผจญภัยแบบสุดขีด ซึ่งถ้าเทียบกับสัดส่วนระหว่างจำนวนผู้ไปเยือนกับสถิติของผู้ที่ประสบอุบัติเหตุและผู้ที่เสียชีวิตก็จะพบว่ามันสูงจนน่าตกใจครับ อันดับที่หนึ่ง ยอดเขามองบลัง หรือมอนเตเบียนโก พรมแดนฝรั่งเศสและอิตาลี ยอดเขาที่สูงที่สุดของเทือกเขาแอลป์ ภูเขาสำคัญของยุโรปที่กินพื้นที่ถึง หก ประเทศด้วยกัน ยอดเขาสีขาวที่ปกคลุมด้วยหิมะตลอดทั้งปี เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่มีนักท่องเที่ยวไปเยือนเป็นจำนวนมาก มีการจัดการสำหรับการท่องเที่ยวในหลากหลายรูปแบบ ทั้งสกีรีสอร์ท กระเช้าไฟฟ้า ตลอดจนร้านค้าต่างๆจำนวนมากความสะดวกสบายและสวยงามกลับกลายเป็นดาบสองคมที่ทำให้นักท่องเที่ยวบางกลุ่ม เช่นผู้ที่ขาดทักษะในการเล่นสกีหรือการปีนเขา หรือลืมนึกไปถึงสภาพอุณหภูมิที่หนาวเหน็บ ต้องมาจบชีวิตที่นี่เฉลี่ยปีละไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย คนครับ